Understanding how preparation should work, then all should be really aware and on the very same page that this exercise is to mitigate.
บุคลากรในกลุ่มแรกที่ได้อบรมไปในรุ่นที่ 1 รุ่นนี้นะคะ คิดว่าน่าจะนำทั้งเครื่องมือองค์ความรู้ต่างๆ หรือแนวทางที่ได้รับการอบรม หรือได้ร่วมกิจกรรมต่างๆ ไม่ว่าจะการจัดทำแผน การไปศึกษาดูงานในสถานที่จริง รวมไปถึงการแชร์ในเรื่องขององค์ความรู้ ทั้งจากเพื่อนพ้องที่มาเรียนในคลาสด้วยกันแล้ว รวมไปถึงการแชร์ประสบการณ์จากวิทยากร ผู้มีประสบการณ์ทั้งในประเทศแล้วก็วิทยากรจากต่างชาติมาด้วยนะคะ เชื่อว่าพวกเขาเหล่านี้ 30 คนแรกเนี่ยถือว่าเป็นบุคลากรที่มีคุณภาพที่สุดในณเวลานี้นะคะ แล้วเขาก็จะนำไปถ่ายทอด นอกเหนือไปจากนั้นนะคะ ก็เชื่อได้ว่าผู้อบรมในรุ่นแรกนี้นะคะ เขาจะเป็นแบบอย่างที่ดีให้กับผู้ใต้บังคับบัญชาของเขา
หลักสูตรว่าด้วยการปฏิบัติต่อผู้ต้องขังตามมาตรฐานสหประชาชาติสำหรับเจ้าหน้าที่ราชทัณฑ์ในประเทศไทย เราจึงพยายามจะนำเอาองค์ความรู้นะคะ เกี่ยวกับหลักกฎหมาย เกี่ยวกับสิทธิมนุษยชนนะคะ มาตรฐานของสหประชาชาติ อย่างเช่นข้อกำหนดแมนเดลาและข้อกำหนดกรุงเทพ เอามาทำให้ผู้ที่เข้ามาเรียนนะคะ รู้ถึงหลักการและเหตุผลของมันนะคะ เรามีครอบคลุมหลากหลายประเด็น ตั้งแต่ประเด็นที่ 1 คือเรื่องของสถานการณ์เรือนจำทั่วโลก เพราะเราเชื่อว่าแม้ว่าเราจะทำงานในประเทศไทยนะคะ แต่ว่าการที่เราเนี่ยมีความตระหนักรู้เกี่ยวกับสถานการณ์หรือความเปลี่ยนแปลงในเรือนจำโลกเนี่ยก็จะเป็นประเด็นที่สำคัญสำหรับผู้บริหารงานราชทัณฑ์ในอนาคต
ภารกิจหลักของกรมราชทัณฑ์เนี่ยก็มีอยู่ 2 อย่าง พูดง่ายๆ คือ 1 คุมไม่ให้หนี กับ 2 คือการคืนคนดีสู่สังคม เจ้าหน้าที่ราชทัณฑ์เนี่ยนอกจากจะทำหน้าที่เป็นผู้คุมและยังต้องมีหน้าที่สำคัญหนึ่งคือต้องเป็นครู เป็นครูที่จะสอนให้เขาเนี่ยได้เรียนรู้ได้เข้าใจความหมายของคำว่าชีวิต ได้แสวงหาอัตลักษณ์ของตนให้เจอ ว่าทำอย่างไรเขาจะมีความสุขบนความเป็นสุจริตชนได้ในสังคม การมาอบรมในหลักสูตรนี้นะครับมีประโยชน์มาก ด้วยเหตุว่าทำให้เราได้มองเห็นภาพกว้าง ว่าขณะนี้สังคมโลกก็ดีหรือนานาอารยประเทศเขากำลังมีความมุ่งหมายอะไร หรือมีเป้าหมายที่ทำอะไร พลเมืองของโลกจำนวนไม่น้อย ซึ่งก็สอดคล้องกับสังคมไทยเรา ซึ่งมีอายุผู้ต้องขังเฉลี่ยอยู่ที่ 35-40 45 ปี และคนเหล่านี้คือทรัพยากรบุคคลของประเทศ คือคนที่จะต้องเป็นกำลังสำคัญของชาติ หลักสูตรในการที่มาอบรมเนี่ยสะท้อนให้เราได้ต้องมาตระหนักรู้นะครับว่าการจะพัฒนาผู้กระทำผิดเนี่ยเราจะต้องสนใจเนื้อตัวนะมากกว่าหน้าตาคำว่าหน้าตาหมายความว่า property ภายนอกนะเรื่องของการควบคุมการอะไรเหล่านั้น ซึ่งเป็นงานรูทีนที่เราทำมา แน่นอนไม่มีหน่วยงานไหนที่จะคุมผู้ต้องขังได้ดีเท่ากับกรมราชทัณฑ์อยู่แล้วนั่นคือหน้าตา แต่เนื้อตัวเนี่ยคือทำไงที่เราจะลงลึกไปจนถึงการแก้ไขปรับเปลี่ยนทัศนคติเขาได้ เพราะทัศนคติมันมีผลต่อพฤติกรรม ทุกพฤติกรรมย่อมมีสาเหตุ แก้ที่เหตุได้เปลี่ยนทัศนคติได้พฤติกรรมก็จะเปลี่ยน
ซึ่งในหลักสูตร 5 วันนี้นะคะ เราก็ได้มีโฟกัสที่ชัดเจนเกี่ยวกับกลุ่มที่ 1 ก็คือผู้ต้องขังหญิง การดูแลตามข้อกำหนดกรุงเทพเนี่ยเป็นเช่นไรนะคะ กลุ่มที่ 2 ก็คือกลุ่มผู้ต้องขังข้ามเพศ ที่ปัจจุบันนี้ยังมีความท้าทาย และมีความแตกต่างกันยังอยู่ในเรื่องของการปฏิบัติพอสมควร และกลุ่มที่ 3 ซึ่งเป็นกลุ่มสุดท้ายก็คือกลุ่มผู้ต้องขังสูงอายุ ปัจจุบันแล้วเนี่ยสังคมเรากำลังก้าวสู่สังคมสูงวัยนะคะ เรื่องนี้มีความท้าทายเป็นอย่างมาก เราก็เลยผนวกเอาการศึกษาดูงานในสถานที่ดูแลผู้สูงวัยนะคะในชุมชนที่รันโดยเอกชนเนี่ยทำให้ผู้ปฏิบัติงานราชทัณฑ์เนี่ยนะคะได้เข้าใจถึงคอนเซปต์ได้เข้าใจถึงลักษณะของโปรแกรม และเข้าใจถึงการออกแบบในเชิงสถานที่ว่าในการออกแบบและการดูแลผู้สูงวัยในชุมชนนั้นน่ะมีแนวทางที่ดีอย่างไร เพื่อที่จะนำเอาแนวทางนั้นมาปรับใช้ในเรือนจำของตัวเองนะคะ ซึ่งสุดท้ายแล้วอะค่ะ TIJ ก็หวังว่าการอบรมในครั้งนี้จะเป็นการอบรมที่ทำให้ผู้บริหารงานราชทัณฑ์ของประเทศไทยหนึ่งก็คือได้เห็นภาพใหญ่ ซึ่งเป็นภาพของระดับโลก ว่าเรือนจำในระดับโลกมีแนวปฏิบัติ และมีข้อท้าทายอย่างไร จากนั้นหันมามองว่าในประเทศไทยเราเองเนี่ยยังคงมีข้อท้าทายประเด็นไหน แล้วจะนำแนวปฏิบัติที่ดีที่เรามองเห็นจากในต่างประเทศ หรือว่าแนวปฏิบัติที่ดีที่เกิดขึ้นในประเทศไทย แต่นอก setting ของเรือนจำเอามาปรับปรุงเรือนจำให้ดียิ่งขึ้นค่ะ
สำหรับหลักสูตรนี้ดีตรงที่ว่าเริ่มต้นตรงในจุดของผู้ที่กึ่งๆเป็นผู้บริหาร เป็นเหมือนกับระหว่างกลาง ระหว่างผู้บัญชาการเรือนจำกับเจ้าหน้าที่ที่ปฏิบัติอย่างเงี้ยค่ะ อย่างนี้พี่ก็สามารถมองเห็นภาพชัดเจนมากขึ้นละว่าข้อกำหนดเนี่ยเราควรจะต้องไปทำให้มันเป็นรูปธรรมในด้านไหนนะ หรือว่าแค่ชี้ให้เจ้าหน้าที่เราได้มองเห็นนะคะว่าสิ่งที่เราทำอยู่เนี่ยมันก็คือข้อกำหนดที่ถูกต้องแล้ว มันไม่ได้มีอะไรที่ยากไปกว่านี้เลย เพราะบางคนเนี่ยอาจจะมองว่าข้อกำหนดแมนดาล่าเนี่ยมันเป็นสิ่งที่ยากแล้วก็โอ้โหมันเป็นระดับนานาชาติเราทำไม่ได้หรอก แต่ความจริงอ่ะเขาไม่รู้หรอกว่าสิ่งที่เราทำทุกวันเนี่ยก็คือสิ่งที่เป็นไปตามข้อกำหนดแล้วนั่นเองอย่างเงี้ยค่ะ
นะครับเมื่อได้เข้ามาอบรมหลักสูตรนี้ทำให้เราได้รู้แจ้งมากขึ้น แล้วก็มีผู้เชี่ยวชาญจากต่างประเทศได้มาให้คำแนะนำซึ่งเป็นหลักสูตรที่ดีมาก ผมเชื่อว่าเจ้าหน้าที่ราชทัณฑ์ทุกคนก็มีความปรารถนาที่จะดูแลผู้ต้องขังให้เป็นไปตามหลักสิทธิมนุษยชนนะครับ แล้วก็เป็นประชากรที่มีคุณค่าของสังคมนะครับ เพราะฉะนั้นก็การที่ได้มาอบรมหลักสูตรนี้ทำให้เรามีความตระหนักในการนำข้อกำหนดไปปฏิบัติ ให้เกิดเป็นรูปธรรมมากยิ่งขึ้นครับ